เอ้ย กล้าวช้าง สะอะไรล่ะไอ้แก ภาษามอญเต้เอ้ยน้องจ๋าน้องจ๋าเออภาษามอญฉันเป็นคนมอญ
มอนมอน อย่าไปฟังเด็กร้องไปเลยฟังเด็ก
แต่แต่มอญมอญล่าเริงนะไม่เหมือนแกมอญหน่อย
เฮ้ย
ฉันล่าเริง เตะเอ้ย กล้าวช้าง นั่นแหละมีแววได้เป็นสีพระจันทร์แล้ว สำเนียงรามา แปลว่าฉันรักเดียว เตะเอ้ยกล้าวฉัน สำเนียงรามันแปลว่าฉันรักเดียวจะพาเพื่อนหนูไปเป็นคู่ข้างรอง พาเพื่อนหนูไปเป็นคู่ข้างรองหญิงอื่นไม่มองรักน้องคนเดียว เอ้ยแม่สาวมอนรูปร่างอรชรมา เดียว เอ้ยแม่สาวมอนรูปร่างอรชรมา เดียว แรกพบก็ตกเยอะมันหุ่นเย่ เห็นทางเที่ยว ก็เรื่องเรื่องอะไร แม่สาวมอนใหม่จงบอกไปเลยเชียว สวยด้วยนะจ๊ะเด็กๆสวยด้วย สาววิ่งตามนะ